สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกระบวนการที่สำคัญในการจัดการคลังสินค้า โดยปกติแล้วนะครับ คลังสินค้านั้นจะมีเป้าหมายที่สำคัญคือ เป็นสถานที่ที่พักในการเคลื่อนย้ายของสินค้าใน supply chain จนถึงลูกค้าปลายทาง ซึ่งมีกระบวนการพื้นฐานที่สำคัญในการบริหารคลังสินค้า 3 กระบวนการประกอบด้วย การรับสินค้า การจัดเก็บสินค้า และการกระจายสินค้า 1. การรับสินค้าประกอบด้วยกิจกรรม เช่น การขนถ่ายสินค้าจากพาหนะที่นำเข้าคลังสินค้า การตรวจนับสินค้าให้ตรงกับจำนวนที่สั่งซื้อ รวมทั้งการรับสินค้าคืนจากลูกค้า การรับสินค้าจึงเป็นกิจกรรมพื้นฐานของทุกคลังสินค้าสำหรับการเป็นสถานที่พักสินค้า ถ้ามีการบริหารจัดการรับสินค้าที่ดี องค์กรก็จะมั่นใจได้ว่ามีสินค้าเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า 2. การจัดเก็บสินค้า กิจกรรมในการจัดเก็บสินค้า เช่น การวางแผนการเก็บรักษาสินค้าให้มีประสิทธิภาพ การรวบรวมสินค้าที่ได้รับจากการขนส่งจำนวนน้อย หลาย ๆ ครั้งเข้าด้วยกัน เพื่อรวมเป็นสินค้าขนาดใหญ่ การแยกสินค้าให้มีจำนวนที่เล็กลง โดยการจัดเก็บสินค้าที่ดี ก็จะช่วยในเรื่องการลดต้นทุน และยังสามารถทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าได้อีกด้วย 3. การกระจายสินค้า เป็นกิจกรรมการกระจายสินค้าให้ตรงตามคุณภาพ ตรงตามจำนวน ตรงตามเวลา ตรงตามสถานที่ และตรงตามเงื่อนไขที่ลูกค้ากำหนด ซึ่งจะทำให้ได้รับการบริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอ